ครับสวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับช่องบ้านดอยที่รักนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆไปหาผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับที่มีหนามนะครับทางเหนือเขาเรียกลูกก่อนะครับ ครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะไปเก็บลูกก่อกันนะครับไปครับผม เลยวันนี้พาทีมงานมาเก็บลูกก่อนะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงที่เราจะเก็บลูกก่อแล้วนะครับตอนนี้เด็กๆกำลังเก็บกันนะครับไหนขอดูลูกก่อหน่อย เด็กก็เก็บได้นะครับแต่ระวังหนามนะครับ หนามเยอะหน่อย ครับลักษณะลูกก่อลูกดิบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเปลือกเป็นหนามนะครับ เปลือกเป็นหนามลูกเขียวๆนะครับ แล้วก็จะมีลูกก่ออยู่ข้างในนะครับ พอมันแก่ตัวนี้ก็จะอ้าออกนะครับเม็ดข้างในก็จะร่วงหล่นลงมานะครับ แบบนี้ครับ ครับแล้วตัวที่เก็บได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวที่กินได้นะครับ ตัวนี้เจอความชื้นก็เริ่มงอกแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆเก็บนะครับเดี๋ยวหนามตามมือนะครับ จะใช้ไม้เขี่ยก็ได้นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นลูกก่อนะครับ ต้นที่ เห็นข้างหน้าต้นใหญ่ๆนี่คือต้นลูกก่อนะครับ เป็นไม้ใหญ่นะครับ ไม้เนื้อแข็งครับผม ที่เห็นนี่คือต้นก่อครับ ผมทางนี้เขาเรียกก่อเดือยนะครับ ลูกก่อมีหลายประเภทนะครับ มีทั้งแบบลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กต้นนี้เป็นก่อลูกเล็กนะครับ ลักษณะป่าก็จะเป็นป่าไม้เบญจพรรณนะครับเป็นป่าไม่ผลัดใบนะครับ ต้นนี้ลูกค่อนข้างใหญ่นะครับ มาดูนะ แบบนี้ครับ ครับแต่นี่คือลูกกอที่ผมเก็บมาได้นะครับอันนี้ส่วนของผมนะครับได้ประมาณ2 ลิตรน่าจะได้นะครับ แล้วเราก็จะไปล้างน้ำกันครับ อันนี้ของพี่สาวกับหลานนะครับ4 ลิตร 5 ลิตรน่าจะได้นะครับ นี่ครับ มือดำปีเลยนะครับ ไม่ต้องดูมือนะครับ ดูลูกก่อนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้แห้งแล้วครับ นี่คือต้นนี้นะครับที่เก็บได้นะครับ ต่อไปก็จะมาถึงการลอยลูกก่อนะครับ เราจะลอยน้ำนะครับ คัดเอาลูกที่เสียๆออกนะครับ ครับ เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ เอาเม็ดทรายเอาอะไรออกนะครับ ครับเติมน้ำลงไปครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับลูกกอลูกที่ลอยๆแบบนี้นะครับ ถือว่า ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ดีถือว่าเสียนะครับ ครับ แบบนี้เราก็จะเอาทิ้งนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ลูกไหนที่ลอยถือว่าลูกนั้นเสียนะครับ อาจจะมีมอดหรืออะไรอยู่ข้างในนะครับ ครับแล้วต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนการคั่วนะครับเราก็จะใช้กระทะเก่าๆนะครับ ใส่น้ำรองกระทะไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ลูกกอกมันนิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะคั่วได้2แบบนะครับ แบบหนึ่งไม่ต้องใส่น้ำแต่แบบนี้เราจะใส่น้ำนะครับ เวลากินมันจะนิ่มนิ่มหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่มันจะแข็งนะครับ ตอนสุกแล้วนะครับ ครับ เราก็ใส่ ลูกกอกลงไปนะครับ วันนี้เราจะคั่วไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคั่วเยอะเดี๋ยวเรากินไม่หมดนะครับ เราจะคั่วแค่พอประมาณพอนะครับ ครับประมาณนี้ครับ ครับก็รอสักพักนะครับ ครับหลังจากที่เราคั่วมาประมาณนึงนะครับ น้ำก็จะเริ่มแห้งนะครับ ลูกกอกก็จะเริ่ม แตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสังเกตเห็นไหมไม่เห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับ โอเคก็จะแตกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้จากลูกกอเริ่มแตกนะครับ เราก็จะรู้ว่ามันก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ จะเอากรอบหรือว่าจะเอาแบบนิ่มนะครับ ถ้าแบบนิ่มนี้อีกสักพักก็จะได้แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบกรอบก็รอให้เปลือกมัน ไหม้อีกสักหน่อยนะครับ ข้างในก็จะกรอบครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมสักลูกดูก่อนนะครับ ว่าสุกหรือยังนะครับ ครับแล้วตอนนี้ลูกก่อของเราก็สุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาลงจากเตาแล้วนะครับใส่ เราก็จะเทไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็กินได้เลยนะครับ รสชาติก็จะออกมันๆนะครับ ลูกก่อน่าจะให้พลังงานนะครับ เพราะว่า ออกก่อน ช่วงฤดูหนาวนะครับ น่าจะให้ความอบอุ่นนะ เป็นประเภทแป้งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามากินกันครับ ครับ เดี๋ยวเราให้ตากล้องเรา ชิมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อร่อยไหม
แซ่บ แซ่บหลายเด้
สำหรับใครที่ยังไม่เคยกินเดี๋ยวเรากินเผื่อนะครับ ครับผมแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ